วันนี้พามาดู หมูน้อยครับ นี่ เอาเปลือกมาให้มันครับนี่ หมูน้อยกำลังออกลูกครับนู่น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 เห็นไหม เฮ้ยวิ่งมาหาเลย เอาเปลือกมาให้ หมูเป็ดไก่ครับ แต่วันนี้ หมูมันออกลูกครับ มี4ตัวนี่เลย ออกลูกเล็กๆ นี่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 ลูกมัน เอากินเปลือกแตงโมเร็ว โอ้เยอะเลย ลูกหมูน้อยครับ ได้2 อาทิตย์แล้วครับเด็ก วันที่ออกใหม่ๆแกให้ มาดูกันไม่มีเวลาครับอันนี้มัน2 อาทิตย์เลยครับลูกหมูน้อยครับหมูป่าครับ โอ้มันกี่ตัวเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัว เนี่ยทำคอก ง่ายๆครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้วิ่ง กินเปลือกเร็วกินเปลือกเร็ว หมูน้อยหมูป่าครับ แค่ขายด้วยครับขายตัวละ300ขายให้ผมอยู่ แต่ผมไม่มีพื้นที่เลี้ยงเลย ก็เอา เปลือกมาให้มันทุกวันนะครับ กิน เปลือกแตงโม และเศษอาหารนะครับ เศษอาหารตามร้านอาหารนะครับไม่ต้องซื้อนะครับแกเลี้ยงได้ครับ อาหารไม่ต้องซื้อเลยครับกินพวกผัก จากตลาดนะครับแต่เศษผักอะไร เขาไม่ขายแล้ว อุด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  กินยังไม่ได้เนี่ยกินนมได้ แม่พันธุ์นี่มีตัวเดียวมั้งเนี่ย โอ้โหพ่อพันธุ์3 ตัวเลยล่ะ พ่อพันธุ์ให้ดูง่ายๆครับเห็นตาหำเนี่ย หมูน้อยหมูน้อย300ครับขายอยู่ครับ300ตัวเล็กๆ หมูไปนู่นแล้วไล่ไปนู่นแล้ว พามาดูหมูป่าครับ กำลังออกลูกครับ โอ้ยตัวเท่าไอ้ คุนี่ก็เอาไปขันนะครับ จะหลายปีแล้ว อันนี้2-3 ปีแล้วมั้งเลย หันไม่ได้ หมูหันจะเอาไป ขายเลยนะตัวละ1,000 กว่าบาทนะ อายุประมาณปีกว่าๆเนี่ย ทำหมูหัน4 5 6 7 8 9 10 11ตัว โอ้ออกลูกเยอะมาก แม่หนึ่งนะครับ นี่นะคอกง่ายๆครับเอาไม้ ลังไอ้รองพื้นอะไรเนี่ย มาแอมเป็นคอกไก่ คอกแกทำง่ายๆครับ ดูคอก คอกหมูป่า จะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ นี่มันก็อยู่แล้ว มัดแค่นี้แหละ เป็นคอกหมูป่าไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เลี้ยงให้มันโตได้ครับ อาหารก็เศษอาหารตามร้านอาหารครับ ขยันไปเอาก็ได้เยอะ ตามตลาดผัก ป่า จะเอาไปเลี้ยงจะ3 ตัว <laughs> วันนี้เอาเปลือกแตงโมมาให้หมูครับนี่หมูน้อยก็เลยพามาดู หมูครับ โอ้ยน่ารักมาก อย่าลูกอย่าลูก <laughs> ไปคนละทิศละทาง ตัวนู้นไปนู่นเลย